มันก็ต้องได้สิโว้ยหลานเอ้ย
ปู่พังคีเขาจะทำพิธีบวงสรวง อนุญาตไหมพรุ่งนี้
อนุญาตดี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 รู้จัก รู้จักทำรู้จักไหว้ก็เป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริเป็นมงคลกับทุกๆคน
อืม แล้วปู่พญานาคสุวรรณนาคหิรัญนาคพญานาคทุกตนในหนองหานอนุญาตไหมยินดีไหมที่จะรับสักการะจากมนุษย์จากลูกหลาน
คนทุกคนอนุโมทนาสาธุกันหมดนั่นแหละจะมากันทุกคนนะ
อืม
ตั้งสิงรับสิโนสิเนติฮ่าฮ่าฮ่าหรือซีนี่ เออมันไล่มันไล่มันไล่
รู้กันรู้กันรู้กัน ต่างคนก็รับหน้าที่มา
เออ
<laughs> พระศิวะสั่งหลานท่านลงมา
ถึงเวลาสกลจะเจริญรุ่งเรือง สัตถีอาสมสาสิกโรสดา
มัน มันมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ของเก่าแก่ที่มีอยู่แต่ไม่ปรับปรุงกันไม่ทำกันความเจริญมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับ อืม
สมาสิโตสินคริตาสินาสิตาสนาสิเต ความเจริญรุ่งเรืองทุกที่ที่เกิดขึ้นได้เกิดจากศรัทธาและความเชื่อมั่นเท่านั้นเองจำไว้สโมสาดโตสนโมนาสิเตสิตารนามนาเตเตสาธุ
มีผู้หญิงคนหนึ่งหาเรื่องออกเฟซ บอกว่าที่ทำนี่ผิดต้องไปไหว้เดือนสิบเอ็ดข้างแรมก็ไหว้ไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้มีฌานพญานาคจริงหรือว่าคิดไปเอง
สนาโซ
เขาเขาบอกว่าเขาคุ้นเคยกับพญานาคปู
ยะ อิสระวรีนาสิงราโจอยู่สุดย
ไม่ใช่ความจริงเนาะ ปู่พังคี ไปเจอกันที่ดอนกกยางนะจำไปเข้าอีดำอ่ะมันที่ปู่พังคีมานั่งเข่าเกยผมอ่ะ ตอนนั้น <laughs> ผมไม่อยากพูด
อิสระบด
ตั้งแต่สมัย